เกินไปมั้ย ณเดชน์ ญาญ่า โชว์ซีนหวานกลางวง คิมเบอร์ลี่หมั่นไส้ต้องทำแบบนี้ หวานหยดจนน้ำตาเรียกพี่เลย เมื่อไม่นานมานี้ช่อง สาม ได้รวมตัวนักแสดงตัวท็อปมางานแจกปฏิทิน ซึ่งแน่นอนว่าพระนางระดับแถวหน้าอย่างณเดชน์ ญาญ่า หมาก และคิมเบอร์ลี่ ก็ไม่พลาดเข้าร่วมงานในครั้งนี้ด้วยเช่นกัน และระหว่างที่นักแสดงยืนเตรียมตัวถ่ายภาพหมู่ ณเดชน์ที่ขึ้นไปยืนยังจุดที่ทีมงานเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้ว แต่ญาญ่ามาถึงทีหลังและยืนห่างออกไป งานนี้ณเดชน์จึงจับมือญาญ่ามาให้ยืนอยู่ใกล้ๆตัวเอง หลังจากนั้นเพื่อนสนิทอย่างคิมเบอร์ลี่เมื่อเห็นแบบนั้นจึงดีดญาญ่าให้เข้าใกล้ณเดชน์ยิ่งขึ้นไปอีก แถมยังทำหน้ายิ้มกริ่ม งานนี้บอกเลยว่าหลังจากที่คิมเบอร์ลี่ดีดญาญ่าซึ่งเธอไม่ได้ตั้งตัวทำให้เซไปหาณเดชน์แบบเต็มๆ บอกเลยว่าโมเมนต์นี้ทำเอาบรรดาแฟนคลับฟินกันทั่วหน้า และต้องขอบคุณคิมเบอร์ลี่ที่ทำหามุมได้เหมาะเจาะสุดๆ